กินมากมา
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่าย บ่ายหรืออะไรพี่แก้ม กินข้าวกับตำบักหุ่ง ผัดผักบุ้ง จ้า
12เที่ยงอยู่
เที่ยงบอกมาได้ค่ะ
ดีค่ะก่อนเอาแล้ว
ฮัลโหลปะ กินมา
ข้าวไหมอ่ะ กินไหม เอาลง
เอาตรงนั้นมาข้างบนนะย่านั่งข้างล่างหรอก สีสันเพิ่นก็ห้วย เพชรเติบอยู่เด้ โอ้ยหอนหอนหอนเอ้าถ้าเผ็ดก็กินไม้กล้วยสุกค่ะ กินหวีนี่เด้อนี่ หวีข้างล่างนี่ลูก ข้างบนเอาไว้ไหว้ตายาย ตุ๊ซี่ไม่กินใช่ไหม
ไม่กินแล้ว ของไม่อร่อย
ไม่กินช่างมัน
อันนี้ กินข้าว กินนะสวัสดีจ้ากินข้าวเที่ยงเด้อค่ะพี่น้อง ส้มตำ
พรุ่งนี้แม่ห่อข้าวต้มกี่โมง
พอแต่ดึกนั่นแหละ
หัว
ตี 3
โอ้ ไอ้นอนจะตื่นทันไหมคุณลุงคุณป้า
ตื่นทานเดี๋ยวก็
เอานะ
เรียกลุงด้วย
กว่าจะเสร็จกันนู่นแหละ
แม่ก็ว่าให้ถ่ายดูด้วยครับว่าห่อตอนย่างห่อข้าวต้ม
เดี๋ยวก็สว่างมันก็ยังไม่เสร็จหรอก
เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะว่าพรุ่งนี้ห่อข้าวต้ม นี่ไงกล้วยแล้วก็พร้อมแล้วนี่ ที่เป็น ข้าวต้มกล้วยแล้วก็ข้าวต้มหมู
น่าจะห่อต้ม บาทก่อน ไม่สว่างก็ค่อยห่ออีกฮะ อะไรลูก ว่า จานห่อไป จานมาแบ่งข้าวก็ได้
ได้กางเกงมาจากไหนนะ เกงเท่เนาะเกงพี่เพย่าบ่ เกงออกกำลังกายเขา
เก็บมา2-3 ตัว
กางเกงยีนตัวนั้นมันใส่ไม่ได้หนูก็เก็บไปให้น้องโตโน่
เก็บเอาไป ไหนใส่ไม่ได้
มันจะสวยน่ะ
มีแต่ตัวเล็กๆนี่ ต้นข้าวมันเอาไปหมด เอามาก็ใส่ไม่ได้ เสียเอา
ต้นข้าวเนี่ยมันก็ใส่ไม่ได้เหมือนกันเลยเขาดูนี่ก็ โตไวตาย ทุกวันนี้เด็กน้อยน่ะ ร้านเสร็จสวยจังเลย
มันมีเกงสีชมพูตัวหนึ่งเกงยืดแล้วเกงไหนอีก สีเขียว ไม่ใส่
แก้มเทนบอกว่าจะไปหาเห็ดตอนแรง
เขาจะมาหาตอนไหน
ฮะ
มาหาตอนไหน
ไม่ได้แถวกระท่อมพี่หนึ่งมันไม่ออกว่าแม่ที่เคยเก็บไหม
ยัง
ตามคันนาน่ะ
ไม่ออก
ระเด็ดเลยนะถ้าออกเนาะ มัวจะไปหาที่อื่นข้างๆเราออกข้างกระท่อมอีก กินผักบุ้งด้วยลงน้ำจะได้นี่ลูกไม่เผ็ด
กินผักด้วย ข้าวไหมล่ะแก
พริกกี่เม็ด
ไม่ได้นับเลย
พริกนี่เผ็ดนะ
พริกไหน
พริกที่แม่ฝากพี่เมย์ซื้อไม่ใช่บอก
อืม
โลละ80 บาทเนาะ
ไม่หมดแล้วผม ถ้ามันเผ็ดก็หยุดก่อน
พักก่อน
พักก่อน กินต่ออีกกินข้าวด้วยเดี๋ยวมันปวดท้อง
เอาข้าวไหมล่ะแก กินกล้วยนะลูกจะได้หายเผ็ด
อร่อยจนจะ กินผักนี่ลูก กินผักบุ้งเนี่ย กินผักบุ้งตาจะได้หวานหวาน
แล้ววันจันทร์พวกยังไม่ได้หยุดโรงเรียนบอก
ไม่รู้
รูด
ว่าไปโรงเรียน
ไปได้ไงวันเขาไป
หรือว่าครูลืมบอก
วันขัดฤกษ์ หยุดได้บอก ไปได้บอก
ว่าไปโรงเรียน
ไปไปไป
ไปก็ไปพวกเองก็ไปโรงเรียนไปวะ
เองก็โทรถามครู
อ่ะถ้าไปโรงเรียนก็ไอ้พอมันไปส่ง พวกเราก็ไปวัด
อืม
ส่วนมากก็ต้องหยุดแล้ววันนั้นอ่ะ
ครูเขาก็ไม่หยุดหรอกมันไม่โดนวันขัตฤกษ์
เพราะว่ามันใกล้จะสอบแล้ว
อืม มันเผ็ดก็หยุดน้องแกม กินผักลูกตักเอาผักบุ้งมากินด้วย มันจะได้ไม่เผ็ดแรง กินเสร็จแล้วก็กินกล้วยกินฝรั่ง ไม่เผ็ด น้ำข้าวติดค่ะ
อืม
ให้ดูให้หนุ่มดูตกตกตกปาก
กินผัก
<laughs>
เผ็ดไหม อร่อยเผ็ดเผ็ด
กินผัดผักบุ้งด้วยลูกจะได้หายเผ็ด
ตักเอาขึ้นกินแล้ว
น้ำมา
เอาเห็ดแล้วบาดนี่ร้อนขึ้นเนี่ย
บอกมันยังไม่ฝนเนาะ
ฝนก็ฝนเทศไปปรอยให้เห็ดมันออกอ่ะ
ฝนเย็นๆหน่อย
เทนครับ เทน
มันไม่กินบ่
โบละหองครับ
เป็นกินผัดผักบุ้งไป
เอาไปหรอเอาไป เอาไหมกล้วยสุกหน่อย เอาไหม กล้วยสุกเยอะเต็มบ้านเลย
ยายเอิร์กแกห่อให้ลูกแกไงไอ้ เมฆมันจะมา
พี่เมธพี่มาศพี่ตำรวจ
เอาไปให้ลูกแก
เนี่ยก็ ถ้าทางห่อพรุ่งนี้ก็ไม่มีใครช่วยห่อไง วันนี้ยาย จานไม่ช่วยห่อเหรอ
เออทีนี้ต่างคนเขาก็ต่างทำ
ไม่เอาข้างบนน่ะของยายเอิญน่ะกล้วยน่ะเอาไปกินไป เด็กทุกที่มากินที่พี่แอม ไม่กินบ่ แป๊วพาลุงมิโม่ไป เยี่ยม ตอนเย็นเขาจะไปตลาดไอ้ เชื้อเพลิงเปล่า หาซื้อของ มันมีผักแล้วเนาะ มีผักไปลวกไปวัดเลยอ่ะ
ต้องแกงอะไรไปวัด ทำอะไรไปวัด
นั่นแหละไม่รู้จะทำอะไร
ต้มไก่อ่ะ เพราะไก่ซื้อมาทำไม ต้มไก่ใส่ฟักใส่ผักลวก
เดี๋ยวซื้อหมูมาก็ได้เดี๋ยวก็ดูก่อน แกงหมูก็ได้แกงหมูสมะละกอนะแม่ ใส่ข้าวคั่วนะมันจะอร่อยอยู่ อย่างหม้อหนึ่งก็พออย่างเดียว
ต้องทำเยอะหรอกวันนั้นอ่ะข้าวเยอะ คนมาเยอะ
สาดเย็กสาดใหญ่
ไม่อดหรอกกับข้าว
ก็
เดี๋ยวเราจะไปลาวก็ไป หาใบมะพร้าวมาก็ห่อข้าวต้มให้
อืม
เอาไว้ให้หลานกิน ตามตลาดนัดน่ะเขามีใบมะพร้าว
มีอยู่ตามไปตลาด มันตรง
มันก็ซื้อมา
อะไร ลาเลยพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดี